สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แทนแทนแทน หูฟังไร้สาย afans รุ่นใหม่ล่าสุด มาพร้อมกล่องเก็บหูฟังอย่างดี ขนาดกระทัดรัด ยังสามารถชาร์จไฟในตัวได้อีกด้วยนะครับ สะดวกพกพาไปได้ทุกที่โหดีมากๆเลยครับ คุณเปลี่ยนหูฟังไปกี่เส้นแล้วครับ แต่เพียงมีเจ้าตัวนี้ ทุกอย่างก็จบ หมดปัญหาสายพันกันยุ่งเหยิง ดีไซน์สวยงาม สามารถเล่นต่อเนื่องได้ถึง สาม ชั่วโมงเลย โห ฟังกันไปยาวๆเลยครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าใช้ไฟจากไหน นี่เลยครับ เพียงกดปุ่มที่ด้านหลัง ก็สามารถชาร์จแบตได้ด้วยในตัว มีไฟบอกสถานะการชาร์จสุดยอดไปเลยครับ และในชุดก็ยังมีสายชาร์จมาให้อีกด้วยนะครับสำหรับจ่ายไฟเข้ากล่อง รองรับโทรศัพท์ทุกรุ่นทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS หรือจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆที่มีบลูทูธก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อนั้นก็ง่ายแต่ง่าย เพียงกดปุ่มเปิดที่หูฟังไร้สายพร้อมกัน จากนั้นก็มาที่โทรศัพท์ของเรา หาสัญญาณที่มีชื่อว่า afans นะครับ และทำการเชื่อมต่อบลูทูธ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว โห ง่ายมากๆเลย จากนั้นเราก็สามารถฟังเพลงได้เลยครับ สะดวกสุดๆ และเรายังสามารถใช้แฮนด์ฟรีในการสนทนาผ่านโทรศัพท์ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งคุณภาพเสียงนั้นดีมากๆ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ โดยจะเอาหูฟังมาใกล้ๆกับลำโพงของกล้อง จะได้ยินคุณภาพเสียงกันแบบชัดๆไปเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ นี่ขนาดฟังผ่านกล้องนะครับ ถ้าฟังเองจะขนาดไหน โห เพราะด้วยระบบสเตอริโอจึงทำให้เสียงเพลงที่ออกมานั้นมีมิติเสียงใสๆ เบสนุ่มๆ คุ้มค่ากับราคาจริงๆครับ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งการทดสอบดูนะครับ เมื่อใส่แล้วจะหลุดหล่นง่ายไหม ไปดูกันครับ โอ้โห แน่นมากๆเลยครับ โยกยังไงก็ไม่มีหลุด เหมาะกับทุกกิจกรรมจริงๆเลยครับ และสำหรับผู้ที่สั่งซื้อในตอนนี้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษสุดๆ จากราคาปกติ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เราลดให้ทันทีครับ เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น และยังไม่พอครับ วันนี้เรายังแถมให้ฟรีๆครับ ปลั๊กไฟ ยู เอส บี สอง ช่องที่ปล่อยไฟได้ถึง สามจุดสี่ เอ มูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาท โห คุ้มมากๆเลยครับ ใช้งานได้หลากหลาย โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัด สนใจสั่งซื้อง่ายๆครับเพียงแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรในคอมเมนต์นี้ได้เลยครับ เสียบปุ๊บก็ชาร์จปั๊บ ไวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ